สวัสดีค่ะ หลังจากที่แม่นะไม่ได้อัปเดตบ้านใหม่ให้ดูประมาณสามเดือนนะว่า
พอไม่มีอะไรให้อัปเดตใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะให้อัปเดต เพราะว่าตอนนั้นที่เล่าว่ามีปัญหาผู้รับเหมาใช่ไหม ก็คือว่าผู้รับเหมาเก่าเนี่ย ตอนนี้สถานะปัจจุบันคือเราได้ยุติสัญญาเขาไปแล้ว จริงๆแล้วเราจะต้องทำงานเขาหนึ่งปีแล้วบ้านเสร็จใช่ไหม แต่หนึ่งปีผ่านไปจริงๆสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าเดือนด้วยซ้ำ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ป๊าประมาณที่เขาทำได้อะ
ห้าสิบอ่ะ
อ่า ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขาทำอยู่ เขาต่อสัญญาอยู่ต่อหรือยังไงเนี่ย ก็ไม่มีศักยภาพในการทำต่ออยู่ดี เพราะว่าเขาไม่มีคนแล้ว เขามีปัญหาในบริษัทภายในเขาไง มันเลยจำเป็นต้องทำการยุติสัญญา ซึ่งเราก็เจ็บตัวกัน เจ็บตัวเยอะมาก เจ็บตัวในที่นี้หมายถึงว่าขาดทุนนะนะ ในด้านต่างๆ เพราะว่าเวลาที่ทำโครงการพวกนี้เขาจะเก็บค่าพวกดำเนินการทั้งหมดไปก่อน แต่ค่าดำเนินการทั้งโครงการเนี่ยเราจ่ายไปเกือบหมดแล้วอะแต่งานมันได้แค่ห้าสิบ ฉะนั้นตรงนั้นเราขาดทุนไปเยอะมากอะ หลังจากนั้น หลังจากยุติก็หลายเป็น สองสาม เดือนนะเนาะ กว่าจะหาขบวนการในการหาช่างใหม่เข้ามา ตอนนี้เราได้ผู้รับเหมาใหม่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
นี่ไง เดี๋ยวให้ดู คนนี้ <laughs> ผู้รับเหมาใหม่ คือป๊าป๊าเอง คือป๊าป๊า
ไม่พยายามหาผู้รับเหมาใหม่เข้ามาแล้วแต่ผู้รับเหมาใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทเนี่ยเราต้องเสียเพิ่มอีกประมาณห้าล้าน
มันก็เสียค่าดำเนินการอีกอ่ามีค่า prelim เนี่ย
เสียเพิ่มอีกห้าล้าน
ค่าดำเนินการอีก ซึ่งไม่ไหวไง ป๊าก็เลยยอมทำเองหมด โดยการหาทีมก่อฉาบ
ก็มีทีมก่อฉาบ
มาแล้ว มาแล้ว
ทีม
เดี๋ยว
ได้ทีมกระเบื้องได้แล้ว
กระเบื้องได้แล้ว
ขาดทีมไฟทีมประปาทีมแอร์
เดี๋ยว ไฟกำลังหาอยู่ อืม
กำลังหาอยู่
สระว่ายน้ำอลูมิเนียม
สระว่ายน้ำ บ่อปลามันก็จะมี
อะไรพวกเนี้ยคือต้องแบบ
ยิบย่อยแยกๆออกไป
หาเองมา แต่ละอัน แต่ละอันมา เสร็จแล้ว
ก็หาช่างที่แบบว่าเรียกว่าระดับอะไรอะระดับบ้านๆนิดนึง
ไม่ต้องแพงมาก
ใช่ไม่เป็นบริษัทอะเออ
อืมไม่ต้องแพงมาก แต่ไว้ใจในฝีมือได้ อะไรอย่างนี้
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่งั้นมันแพงไม่ไหวไง
แล้วก็เออ แล้วตอนนี้สวนเราก็ยังไม่ได้ด้วย
แต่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 ต้องมาคุมเองไงต้องมาคุมเอง
ป๊ามาทุกวันเลย นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่า ป๊าบอกว่ามีความคืบหน้าเยอะแล้ว ก็แต่แม่ก็ไม่ค่อยได้มา แม่มาแม่ก็รอในรถ แม่ไม่ได้ลงมาดูอ่ะ
ตอนนี้เริ่มเคลียร์นี่ปล่องลิฟต์อ่ะมองไม่เห็นมั้ง
อ๋อ เอาน้ำออกแล้วนี่เออดีใจ
ใช่ใช่เตรียมเตรียมติดตั้งลิฟต์แล้ว
เพราะว่าลิฟต์จะมาแล้วค่ะ ตอนนี้บ้านเราก็จะมีเป็นไซต์ก่อสร้าง เป็นเป็นห้อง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 
อ๋อมีหลายห้องนะเห็นไหม
ข้างล่างก็มีนะเมื่อกี้ แต่ตอนนี้อากาศเย็นสบายมากนะ
เอออยู่กันสบายเลยอ่ะดู
ใช
ตากล้อ่งตากผ้าทำอาหารกันชั้นนี้เหมือนเดิมต้องไปชั้นบนชั้นบนเริ่มเริ่ม
เริ่มไม่เหมือนเดิม
ชั้นเด็กจิ๋วอ่ะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเรามาตอนไหนก็ไม่เคยร้อนคุณแม่อากาศหนาวเย็นตลอด
โอ้ยเย็นมากเลยอะ
นี่ตอนนี้ยิ่งหนาวเลยอะสระว่ายน้ำเราก็เริ่มว่ายได้แล้ว
เออ น้ำเยอะเลยล่ะเนี่ย
เนี่ยมีก่อกระบะ
อ่ะแล้วนี่เกาะอะไรอ่ะ
กระบะต้นไม้
อ๋อ มันจะมีอย่างนี้ทุกชั้นเลยเหรอ
ใช่ทุกชั้นเลย
มันไป service อะไรอะคะ
ก็พวกท่อน้ำทิ้งอะไรพวกนี้
ไหนอะไม่เห็นเลยอะ
ก็ยังไม่เดินสิ
อ้าว อ้าวไม่ใช่ว่าเดินท่อไปหมดแล้ว
<laughs> ยัง อันนี้เราเปลี่ยนแบบแบบใหม่ด้วยนะ มีการเปลี่ยนแบบใหม่นี่เป็นกรงนก
อ๋อกรงนกจะอยู่ตรงนี้แทน
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมเนี่ยแคมูลนี้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เพิ่งคิดแบบเมื่อไม่กี่วันนี้เองเนี่ย
ปาคิดเองคือจะบอกว่า
อืม
ผู้รับเหมาคนนี้นะคะ
อืม
คุณธีรวัฒน์เนี่ย คุณป๊าป๊าเนี่ย จะเปลี่ยนแบบทุกวัน ไออันเนี้ยนะนกเนี่ย เช้าวันหนึ่งก็บอกแม่ว่า เออ เดี๋ยวเอานกไปไว้ชั้นสามนะ ไอ้ตรงข้างบ่อปลา โอเคไหมแม่ เออ ได้ได้ เล็กหน่อยนะ เออ ได้ อีกวันหนึ่งบอกเปลี่ยนไปชั้นสี่ อีกวันหนึ่งบอกเปลี่ยนไปชั้นสาม อีกวันไปชั้นสี่ เปลี่ยนอย่างเงี้ย บอกอะไรป๊าจนโมโหป๊ามันจะเอาอันไหนก็เอาไปเลย
เปิดประตูเข้าไปฟึบนี่ห้องเตียงนอนนี่เป็นเตียงนอน เดี๋ยวเนี่ยก็คือมองจากห้องนอน
มา
นี่จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอยืนดูช่วยดีๆด้วยเห็นไหม จะว่ายน้ำเขียวอี ล่าสุดที่แม่เคยขึ้นไปดูชั้นห้องน้องพิมพ์เนี่ย มันยังเป็นโล่งๆอยู่เลยอะ
อืม
ป๊าบอกว่าตอนนี้มีห้องมีอะไรแล้วใช่ไหม
อืมห้องนอนเด็กจิ๋วมีห้องน้ำแล้วนี่ห้องน้ำมาตรงนี้
อืมไหนอะ
ทะแด
แล้วมันมันมีช่อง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 นั้นคืออะไรอะ
อันนี้เป็นโถส้วม shower อ่างอาบน้ำ
แท่นอาบน้ำยาวๆเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นแท่นก่อขึ้นมา
เตียงเติงอะไรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เตียงสองชั้นตรงนี้ตามไปดูสวนปะ
ข้างหน้า ไม่ไม่ไปยืนตรงนี้แหละไม่ไปยืนตรงนี้
ไปฮะ ทำไมอ่ะเนี่ยไปสวนไปดูสวน
ไม่เอาไป
นะป้าพาไปดูคุณแม่รอนี้นะ
เอาเดินดีๆนะ
อืมป้าเดินทุกวันนี่เป็นสวน นี่เป็นบันไดขึ้นไปสวน ตรงนี้เป็นสวน แล้วมีขึ้นดาดฟ้าข้างบนอีก
อันนี้เหรอสวน อ่ะแล้วข้างบนเป็นอะไร
อันนั้นเรียกว่าดาดฟ้าบี อันนั้นไปไม่เคยขึ้นเลยไม่กล้าขึ้น
เอออย่าเลย
แต่บันไดลิง
ดูบันไดเขาดิ
แต่เขา
ไม่แล้วข้างบนทำอะไรอ่ะ
เขาเขาฉาบแล้วนะก็เป็นโล่งหมดไงเป็นดาดฟ้า
โล่ง
แต่มีห้องเก็บของ มีห้องเก็บของมี service ลิฟต์
ๆโอ้ดูห้องเก็บของใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ใช่
ทีแรกงงว่าน้ำฉีดกำแพงทำไมป้าบอกเดี๋ยวเขาจะฉาบ
ก่อนฉาบต้องฉีดกำแพงไง นี่กำแพงมันร้าว
อ่าตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไร การก่อสร้างจะราบรื่นต่อไป เพราะเมื่อกี้นี้ตอนที่กำเรากำลังออกมา ก็มีช่างล็อตใหม่เข้ามาเนอะใช่ไหมป๊า กำลังขนข้าวของมา ขนมาอยู่จริงจังเลยมี
อันนี้ดูเป็นปีเลย
เออ น่าจะไม่แบบว่า คือที่ผ่านมา ตอนที่มีปัญหากับผู้รับเหมาเดิมอะช่างมามาแล้วก็ไปมาแล้วไป เพราะว่าเขาไม่ได้รับเงินค่าจ้างใช่ไหม
แต่เราจ่ายให้ผู้รับเหมานะ
พอ เออเราจ่ายแต่ให้ผู้รับเหมาไม่จ่ายให้เขาไงแต่ตอนนี้เราอะจ่ายให้ซับโดยตรงฉะนั้นเงินจะถึงเขาแน่ๆ ถ้าถ้าถ้าเกิดซับไม่หนีไปอีกซะก่อนนะ ซึ่งคงไม่หรอกมั้งอะ
อันนี้มาอยู่จริงจังเลยมีคนตู้เย็น
ใช่คาดว่าเขาจะอยู่นานเพราะว่าเขาเอาตู้เย็นเตาแก๊สตู้กับข้าวหมาแมวไม่หมาไม่มีมีแมวเด็กลูกเล็กเด็กแดงอุ้มแมวอะไรมากันเต็มเลยนะ จะมาอยู่ปักหลักนอนอยู่ที่บ้านเราเนี่ยแหละโอเคอะหวังว่าแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าแบบอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกเนาะ
ช่วงนี้ต้องทำการบ้านหนักนะคะ
ใคร
พวกเราเลือกโคมไฟเลือกสุขภัณฑ์เลือกอะไร
โอ้ย เออแม่นะไปดูหินไปดูกระเบื้องไปดูผิวไม้ไปดูโคมไฟไปดูอ่างทุกวันไปจนเหนื่อยเลยโอเคลากันไปก่อนนะคะ